วิชาการพัฒนาจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีประสบการณ์ที่ผ่านการปฏิบัติงานมาแล้วเกินหนึ่งปี เรื่องจริยธรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ทั้งในชีวิตและก็การทำงาน เป็นข้อประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับคุณความดี ที่ใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสงบสุขในสังคม ซึ่งภาครัฐเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะ เรามีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยที่กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมไว้ เจ็ด ประการ ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยส่งเสริมให้ความรู้ จึงเป็นที่มาของวิชานี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ย การเรียนรู้พัฒนาด้านจริยธรรมเนี่ยจะจัดแบบออนไซต์นะคะ เนื่องจากว่าจะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างไปจากการพัฒนาด้านอื่นๆ เนื่องจากการเรียนรู้เนี่ยต้องส่งผลถึงพฤติกรรมเชิงประจักษ์ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้การบรรยายอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องใช้รูปแบบอื่นๆ ผสมผสานที่มีความหลากหลาย อาจจะต้องใช้เครื่องมือและก็เทคนิคอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วย อย่างเช่น ภาพเหตุการณ์ สถานการณ์จำลอง กรณีศึกษา การแสดงบทบาทสมมุติ การเสนอด้วยวิดีทัศน์ หรือแม้กระทั่งนำเกมเข้ามาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเมื่อได้กำหนดมาให้เป็นการเรียนด้วยบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยผู้เรียนจะต้องเรียนโดยลำพังนะคะ แนวทางปฏิบัติที่จะให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็คือจะต้องทำตามคำชี้แจงในบทเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะ เช่น เมื่อให้วิเคราะห์กรณีศึกษา ก็จะมีเวลาให้ท่านคิดแล้วก็เขียนคำตอบให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะคะ จากนั้นจึงค่อยดูเฉลยในลำดับถัดไป เพราะฉะนั้นขอให้ท่านเตรียมกระดาษแล้วก็ปากกาไว้ทุกๆบทเรียนค่ะ แล้วก็จะต้องเปิดใจนิดนึงนะคะ คือต้องคิดบวกแล้วก็เรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่มีโจทย์ให้คิดสนุกๆ หรือว่ากรณีศึกษา การเรียนรู้จากเพลงเนี่ยซึ่งล้วนแล้วแต่มีแง่คิดมุมมองที่น่าสนใจให้ท่านเอาไปปรับใช้ได้นะคะ และเมื่อตั้งคำถามให้คิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกิจกรรมในเรื่องใดๆก็ตามขอให้ท่านจริงจังในการหาคำตอบ อย่ารอเพียงคำเฉลยนะคะ เพราะว่าในหลายๆประเด็นเนี่ยจะไม่มีคำตอบแน่นอนตายตัว แต่จะเก็บข้อมูลจากมุมมองที่หลากหลายนะคะ และหากท่านตั้งใจอ่าน ตั้งใจคิดวิเคราะห์ ท่านก็จะเปรียบเสมือนว่าได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะสำหรับคำถามว่าทำไมจริยธรรมจึงสำคัญต่อข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะคำตอบก็คืองานราชการเนี่ยเป็นบริการสาธารณะนะคะ ซึ่งหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้มอบให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยใช้อำนาจรัฐในการที่จะปฏิบัติงาน โดยกำกับดูแลจัดการบริหารต่างๆ แล้วโดยที่ จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพย์สินสาธารณะ ซึ่งเป็นทรัพยากรของชาตินะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชน แล้วก็เกิดผลประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะ เพราะฉะนั้นจึงงานสำคัญขนาดนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะต้องถูกคาดหวังจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ลูกค้าประชาชนผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ของงานที่เรารับผิดชอบ เขาก็จะคาดหวังนะคะว่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องมีจริยธรรมขั้นสูง และปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักจริยธรรมนะคะเหนือประโยชน์ส่วนตน คำว่าจริยธรรมขั้นสูงเนี่ยก็แปลว่าไม่ได้อยากทำดี เพราะว่ากลัวการถูกลงโทษหรือว่าอยากได้รับรางวัลนะคะ แต่เป็นอุดมคติที่อยู่ภายในจิตใจที่ถูกปลูกฝังนะคะ ถึงจะเป็นจริยธรรมขั้นสูงค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณลักษณะด้านจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องถูกคาดหวังเอาไว้นะคะในข้อกฎหมายต่างๆนะคะในกฎหมายสำคัญของชาติจะมีอยู่สี่ฉบับนะคะเริ่มแรกตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะพูดถึงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีทัศนคติเป็นผู้ให้บริการและให้รัฐเนี่ยจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมา ฉบับที่สองพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมไว้เป็นหลักเกณฑ์สำหรับการประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะและยังให้ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมด้วยฉบับที่สามคือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะพูดถึงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยต้องเป็นคนดีคนเก่ง ส่วนแผนปฏิรูปประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดถึงว่าภาครัฐต้องดึงดูดนะคะและรักษาคนดีคนเก่งเอาไว้ในภาครัฐแล้วก็ส่งเสริมการใช้พฤติกรรมคุณธรรมและจริยธรรมเป็นองค์ประกอบสำคัญในการบริหารงานบุคคลด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างถ่องแท้แล้วก็นำมากำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติให้สอดคล้องด้วยนะคะซึ่งจากทั้งความคาดหวังนะคะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากความคาดหวังที่ถูกระบุไว้ในกฎหมายสำคัญของชาติเนี่ย จึงยืนยันว่าจริยธรรมเนี่ยมีความสำคัญต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องยกระดับการพัฒนาจริยธรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยทุกๆระดับนะคะรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีประสบการณ์ที่ผ่านการปฏิบัติงานมาแล้วเกินหนึ่งปีเพื่อที่จะให้ข้าราชการกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นกำลังคนที่มีจำนวนมากที่สุดในภาคราชการนะคะถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้มีพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมแล้วยังมีแนวทางในการพัฒนาตนเองให้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจจริยธรรม ด้วยการตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ทำความเข้าใจกับประมวลจริยธรรมทั้งเจ็ดประการนะคะ รวมทั้งมากำหนดแนวทางที่จะให้เป็นแบบอย่างของด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วย แล้วก็ยังต้องมีทักษะที่จำเป็นบางประการที่จะช่วยให้สามารถทำงานอยู่บนฐานของคุณธรรมจริยธรรมได้ มีแนวทางที่จะวิเคราะห์ และก็หลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะคะของการขาดจริยธรรม รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายและแนวทางในการส่งเสริมสร้างพฤติกรรมทางจริยธรรมร่วมกันด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างชัดเจน และเกิดผลกระทบในวงกว้างนะคะในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากความคาดหวังแล้ว ก็ยังมีเรื่องภาพลักษณ์ และก็ปัญหาทางจริยธรรมที่พบในหน่วยงานของรัฐด้วยนะคะ มีคำถามมาชวนคิดว่า ปัญหาทางจริยธรรมในหน่วยงานที่ท่านมี มีความกังวลมีอะไรบ้างนะคะ ขอให้ใช้เวลานี้ ห้า นาทีนะคะ ลองนึกทบทวนแล้วก็ระบุปัญหาทางจริยธรรมที่ท่านเห็นว่าน่ากังวลจริงๆค่ะ คงจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ ถึงประเด็นปัญหาที่ท่านกังวลอยู่ เอามาเปรียบเทียบกับผลการสำรวจนะคะ ที่ปัญหาทางด้านจริยธรรมในหน่วยงานของรัฐในภาพรวม ซึ่งสำนักงานกพเนี่ยร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ สำรวจทัศนคติของประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีต่อมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานต่างๆในภาพรวมนะคะ ในฝั่งของประชาชนเนี่ยพบว่าปัญหาด้านจริยธรรมที่เขาพบเจอในการมารับบริการก็คือยังมีการเบียดบังทรัพย์สินเวลาบุคลากร ของทางราชการไปใช้ในเรื่องส่วนตัว ยังมีการทุจริตเอื้อประโยชน์กับพวกพ้อง มีผลประโยชน์แอบแฝง ไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ ไม่ประหยัดในเรื่องของทรัพยากรของรัฐนะคะ ไม่ได้ใช้อย่างคุ้มค่า และยังไม่ได้ให้บริการประชาชนอย่างเท่าเทียม ยังมีอคติ แล้วก็มีการเลือกปฏิบัติอยู่ ส่วนในฝั่งของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยยังมีความกังวลนะในประเด็นเกี่ยวกับว่าเขาจะกล้าแสดงออกไหมถ้าเกิดเห็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยทุจริตนะคะ จะกล้าเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับ ความไม่เป็นธรรมไหมนะคะ จะกล้าเปิดเผยพฤติกรรมทุจริตต่างๆที่พบเห็นโดยไม่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่านะคะ และจะสามารถยืนหยัดทำสิ่งที่ดีงามได้ไหม ที่ที่ถูกต้องได้ไหม ถ้าเกิดต้องถูกย้ายไปไกลๆหรือไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และเขายังพบว่าในภาครัฐยังมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะมีเรื่องของการขาดจริยธรรมในภาครัฐแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของกลไกภาครัฐในการที่จะปกป้องคนทำดีเนี่ยยังอ่อนแออยู่นะคะ ซึ่งก็เลยยืนยันว่า จำเป็นแล้วจริงๆนะคะที่จะต้องยกระดับการพัฒนาจริยธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ และก็มีมาตรการดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้นะคะก็ขอสรุปบทเรียนของบทนี้นะคะในเรื่องความสำคัญของวิชานี้ต่อการปฏิบัติงานเนี่ยนะคะซึ่ง จำเป็นอย่างยิ่งเราได้เห็นแล้วนะคะว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกระดับการพัฒนาจริยธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งก็มาจากความคาดหวังของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ความคาดหวังที่ถูกระบุไว้ในกฎหมายสำคัญของชาติและยังเป็นภาพลักษณ์ของหน่วยงานของรัฐเรื่องจริยธรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะทั้งในชีวิตและก็การทำงานเป็นข้อประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับคุณความดี ที่ใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสงบสุขในสังคมซึ่งภาครัฐเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะคำว่าจริยธรรมขั้นสูงเนี่ยก็แปลว่าเป็นอุดมคติที่อยู่ภายในจิตใจที่ถูกปลูกฝังนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่มีแง่คิดมุมมองที่น่าสนใจให้ท่านเอาไปปรับใช้ได้นะคะ